ในคลิปนี้ผมจะแนะนำกรรไกรตัดผม อีกรูปแบบหนึ่งที่ดีไซน์ทันสมัย ซึ่งผมได้คัด และก็ทดสอบมาด้วยตัวผมเอง ชมแล้วถ้าหากว่าท่านคิดว่า มีประโยชน์สำหรับ ศึกษาในการตัดผมแล้วก็ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ส่วนมากเลยที่ผ่านมาคนดู4 ล้านกว่าวิวในช่องของผมเนี่ยกดไลค์นิดเดียวนะฮะ ที่ผมไม่ค่อยออกมาบ่อยๆเนี่ยกำลังใจมันก็เริ่มหาย ไม่ใช่คิดน้อยใจนะบางทีมันก็หายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าทำผลงานออกมาค่อนข้างเยอะคนชมเนี่ย4 ล้านกว่า วิวแต่คนกดนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อคนที่กดอย่างเงี้ย เท่าที่ดูภูมิศาสตร์แล้วปรากฏว่า เป็นคนไทยเยอะแต่ต่างประเทศค่อนข้างจะน้อยมากเลยส่วนมากจะกดแบบนี้ให้ สำหรับท่านที่มาเรียนกับผมเนี่ยผมจะใส่ใจ เน้นเลยก็ได้นะฮะพูดว่าเน้นเลยดีกว่า ผมจะใส่ใจแล้วก็เน้นมากก็คือ การมาปูพื้นฐาน บุคลิกภาพในการเป็นช่างใหม่พร้อมกับการ แนะนำเทคนิคการจับกรรไกรการเดินกรรไกร ให้ใหม่หมด เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย บางท่านบอกว่าตัดผมมาเยอะมาก หากินมาได้เยอะมากจนมีเงินมีทองมีบ้านมีช่อง แต่เขาบอกกับผมเองนะ ครูพักรักจำ ดูนั่นทีดูนี่ที แต่ก็บวกมาเป็นทรงได้ แต่เมื่อมีโอกาสเดินทางมาศึกษาเพิ่มเติมกับผม เขาบอกมันคนละเรื่องกันเลยตามที่เขาเข้าใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขา ได้กระจ่างแล้วว่า วิธีการที่ถูกต้องนั้นจะทำให้เขาเป็นช่างซอยผมที่ดีซอยผมออกมาสวยงามหวีจัดแต่งทรงง่าย และมีความมั่นใจนั่นเอง ช่วงนี้มีหลายหลายประเทศทีเดียวนะครับเป็นสิบสิบประเทศเลย โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย นะครับมาเรียนกับผม จองคิวมาเรียนกับผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับเห็นไหมกรรไกรอีกตัวหนึ่ง ก็จะมาเป็นคู่กัน สีทองนี่เป็นสีนำโชคนะครับนี่ก็ใกล้ที่จะถึง ตรุษจีนแล้วนะครับเป็นสีนำโชคก็จะมาเป็นคู่กัน ด้วยกรรไกรฟัน นี่เป็นคู่ของเขานะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ติดต่อกับอาจารย์ทัศนันเลยนะครับที่เบอร์ 092-282-4426 และก็อีกเบอร์นะครับ 097-023-0406 จะไม่บอก ทางหน้าเฟซหน้า YouTube นะครับขอให้ inbox เข้ามาหรือโทรมาสอบถามโดยตรง ครั้งนี้ก็จะนำกรรไกรอีกรุ่นหนึ่งมา ตัดโชว์ ถึงประสิทธิภาพของกรรไกรตัวนี้กันนะครับ สังเกตดูนะครับกรรไกรตัวนี้ สังเกตดู แล้วก็อย่าลืมนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับอย่าลืมสนใจเรียนนะครับ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่บอกไปนะครับ บอกอีกทีก็ได้ครับ 092-282-4426 และอีกเบอร์นะครับ 097-023-0406 ติดต่อกับอาจารย์ทัศนันนะครับ ก็ แนะนำกรรไกรฟันมาตรฐาน 15% มาทำการตัดลดความหนาของเนื้อผม ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับคือสำหรับ มือใหม่ที่กำลังเริ่มเรียนตัดผมก็จะเอาวิธีง่ายๆแบบนี้ ก็ได้ผมก็เลยนำคลิปนี้ออกมาให้ชมกัน ตอนนี้ถ้าเราต้องการให้บางง่ายๆนะครับทำอย่างไรครับ เหมือนเดิมไม่แนะนำให้ตัดแนวนอนหรือแนวขวาง แนะนำให้ตัดแนวนี้ครับ ก็คือแนวตั้งนั่นเอง เห็นไหมครับ ติดไหมครับ สังเกตนะครับสับปะรูดออก สำหรับข้าง นี้เนี่ย ถ้าหากว่าเจอผมหนาค่อนข้างมากเลย ผมจะนำกรรไกรฟันที่ 40-50% ตัวนี้มาทำการตัด เห็นไหมครับ 50% ใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา นะครับ มันก็จะทำให้กินผมค่อนข้างมากปริมาณการกินผมค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เสร็จงานเร็วขึ้น เรามาชมกันว่าตัดแล้วรูดได้ไหม ได้เลยเห็นไหมครับ ถ้ากรรไกรเหล็กดีๆเนี่ยเราสามารถรูดได้เลย ชมใกล้ๆกันอีกทีนะครับ แนะนำให้สับแนวเฉียงแบบนี้แล้วรูดออกมา เห็นผมขาดไหมครับ บางรวดเร็วเลย เวลาฝึกตัดผมเนี่ยเราต้องฝึกทั้งจับหวีจับกรรไกร นะครับ เสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะโอ้โหผมขาดมาค่อนข้างมากแน่นอนว่าฟันมันซี่ใหญ่นั่นเองนะครับ ค่อนข้างขาดมากแล้วผมก็บางทันทีเลยบางเร็วด้วยนะครับ ชมอีกครั้งนะครับ ลูดเลยมาถึงปุ๊บอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับถ้าซี่ใหญ่นะมันกินทีเดียวไปเลยนะครับเอาละครับคราวนี้ส่วนสุดท้ายคือบริเวณด้านหน้าปล่อยผมลงมา กรรไกรอีกตัวละเห็นไหมฮะสีเป็นมงคลทีเดียวนะสีเหลืองเห็นไหมฮะ สวยงามเหล็กรับประกันเลยนะครับว่าเหล็กเนี่ยเกรด A นะครับตัดได้เป็น10 ปีถ้าไม่ทำร่วงหล่นเสียก่อนนะ เห็นไหมครับอย่างดี แบบมาตรฐานครับ5 นิ้วนะครับ คมมากเลยกรรไกรตัวนี้เช่นเดียวกันครับสังเกตนะครับคมมากเลย นะครับทำการดึงมาด้านหลัง การดึงผมมาด้านหลังนี่จะทำให้ผมด้านหน้ายาวนั่นเอง ไม่ต้องออกแรงเลยนะครับถ้ากรรไกรดีนะคมกิ๊บเลย เห็นไหมครับเบามากเลยไม่ต้องออกแรงเลย ขยับปุ๊บขาดขยับปุ๊บขาดทันที นะครับดูใหม่นะครับคมกิ๊บเลย เสร็จแล้วเลื่อนมาอีก1ล็อก1ส่วน1นิ้วนั่นเอง หวีผมให้เรียบตึงทุกช่อที่เราดึงมา ผมมองเห็นแล้วนะไกด์ไลน์ นะครับสังเกตการเดินกรรไกรนะครับนี่คือเอาใจมือใหม่หัดตัด นะครับเรียกว่าตัดแบบธรรมดาเบสิกการตัดแบบธรรมดาเลยสังเกตนะครับ การ control กรรไกร ถ้าเรามีกรรไกรดีเนี่ย เราจะไม่เมื่อยนิ้วไม่ปวดแขนไม่ปวดข้อนั่นเอง การทำงานก็จะสะดวกรวดเร็ว กรรไกรตัวนี้ดีหรือไม่คมดีหรือไม่ ไม่ต้องออกแรงเลยสังเกตไหมฮะ ผมไม่ต้องออกแรงเลย แตะด้วยปลายนิ้วนิดเดียวเท่านั้นเองผมไม่ต้องสอดเข้าไปลึก เพื่อให้มีแรงตัดเลยนะนิดเดียวขาดเลยเห็นไหมฮะ กิ๊บเลยนะครับ ทุกตัวผมต้องทำการ ทดสอบทดลองนะครับ ผมไม่ต้องออกแรงเลย ถ้ากรรไกรดี ตัด10 หัวก็จะไม่ปวดนิ้วไม่ปวดแขนไม่ปวดไหล่ไม่ปวดมือ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็เช็คมาเชื่อมกันกับผมด้านข้าง สั้นมายาวแบบนี้ครับสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีติดเลยเห็นไหมครับ อันนี้จะเริ่มจากข้างหน้ายาวๆก่อนนะเรามาชม เนี่ยอวดอีกอวดอีกนะครับ เห็นไหมครับ ดีไซน์สวยทันสมัยลองมาพิสูจน์กัน ไม่ต้องซีเรียสนะเอ๊ะอาจารย์ออกมาตัดได้เดี๋ยวก็มาขาย ถ้าคุณได้ มีการทดสอบแล้วคุณซื้อเนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังนะครับในการที่จะไปซื้อกรรไกร คุณไม่ได้สัมผัสไม่ได้ทำเลยไม่ได้จับไม่ได้ตัดเลยเนี่ยโอกาสที่คุณจะผิดหวังนะมีสูงนะครับก็คือเราได้สัมผัสได้ทดลองเนี้ยจะเป็นผลดีนะครับจะเป็นผลดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ เรามาดูถึงประสิทธิภาพตัวนี้กันเวลาเราตัดสไลด์ผมข้างหน้านะครับ ว่าจะสวยหรือไม่ จับธรรมดาอย่างนี้นะฮะเรามาดูว่าคมดีหรือไม่สังเกตเช็ดดูดีๆนะผมไม่ต้องขยับนิ้วเลย ผมขาดละเห็นไหมครับ เลยอะไรเงี้ยแต่เงี้ยให้ดูแบบธรรมชาติก่อน แต่ถ้ากรรไกรดีสังเกตนะครับขาดเลยเห็นไหมอยู่เฉยๆมันก็ขาดครับ เห็นไหมถ้ากรรไกรดีมีคุณภาพนะครับ มันก็จะไปไหลลื่นเลย เห็นไหมขาดเลยนะครับ ถ้ากรรไกรดีนะ โอเคครับทีนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดของฐานผมนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ดูการเก็บฐาน ถ้าเราต้องการลายผมเนี่ยเราไม่ต้องไปตัดตรงๆแบบนี้นะ อันนี้ต้องการแบบธรรมชาตินะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาชมผลลัพธ์นะครับ เห็นไหมผมไม่ได้ใส่แว็กใส่เจลใส่อะไรเลยให้เห็นแบบสดๆเลย นะครับลองสะบัดดูนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ได้ใดดีด้วย นะครับเราก็มาดูอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันก็มาดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ ถ้าตรงไหนมันไม่ดีเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ นะครับนี่เราไม่ได้ไดแบบเจาะจงมากเกินไปนักเราก็เห็นความทุยสวยแล้วยิ่งถ้าเราไดด้วยแปรงกลมนะครับโอ้โหยิ่งทุยสวยเลย นะครับ เอาล่ะครับคิดว่า เพื่อนๆที่ติดตามชมคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับจากการแนะนำวิธีการตัดผมทุยผมสั้นทุยกัน ไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าดูแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ รบกวนช่วยกด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากได้วิชาความรู้อยากได้ กรรไกรดีมีคุณภาพก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ 0922824426 แล้วก็อีกเบอร์นะครับก็คือ 0970230406 ครับโอเคครับวันนี้เอาแค่นี้แหละนะครับ เราก็ได้ผมที่สวยแล้วเดี๋ยวจะไดซ้ำให้ดูอีกนิดหนึ่งก็ดีนะ